ขอโอกาสท่านพระอธิการบรรพิตรเตชวโร เจ้าอาวาสวัดอรุณรังสี บ้านใหม่ แล้วก็คณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูปด้วยความเคารพ แล้วก็ขอเจริญพรท่านเจ้าภาพ ญาติพี่น้องทุกท่านทุกคน ในวันนี้ ญาติโยมเราท่านทั้งหลาย ก็ได้มาทำบุญเพื่ออุทิศกุศลไปถึงผู้ที่เรารักเคารพนับถือ แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่จากพวกเราไป มันก็เป็นของธรรมดา ในสรรพสัตว์หรือว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเพราะว่า คนเราที่เกิดมา ไม่ว่าจะเป็นโยมหรือเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า หรือวัตถุสิ่งของอะไรก็ตาม ก็ย่อมมีความเสื่อมความสิ้นไปเป็นธรรมดา พูดง่ายๆภาษาเราก็เรียกว่ามันเบิดอายุ มันเบิดคุณภาพ ยาก็เบิดอายุ คันบ่ใส่ หรือว่าเอาไว้โดน กินบ่ได้ใส่บ่ได้ ขนมก็เบิดอายุ ปูนอิฐอันใดหมู่นี้เบิดอายุคือกัน จังว่าไปคุยกับหลวงปู่ฝ่าย บ้านโนน เมื่อวานนี่ไปอบรมศีลธรรมอยู่วัดป่าโนนสะอาด หลวงปู่ฝ่ายจื้อบ่ได้เลย มันสิแนะนำปานใดก็จื้อบ่ได้ ปานคนบ่ฮู้จักกัน ยาพ่อบ่ฮู้จักบ่นี่ข้าน้อยนี่เป็นผู้นั้นผู้นี้ ยาครูบันไม้นั่น เบิ่งแล้วก็ เสยเลย จื้อบ่ได้บ่ฮู้จัก ก็ได้ถามยายหมายลูกสาวแล้วว่าอายุเท่าไหร่ละปู่เนี่ย97 ปี97 ปียังปานนั้นน่ะจื้อบ่ได้ ว่าเวลาฉันเข่าเนี่ย ฉันเข่านี่แซ่บ ลูกหลานเอาอาหารต่างๆมาใส่อันเดียวกันคือพวกแม่ขาวปฏิบัติธรรมเนี่ย ผสมปนเปกันเลย เมื่อก่อน5 6 7 ปีนะ หลวงปู่ฝ่ายเพิ่นจะเป็นโรคพาร์กินสัน คือเป็นโรคสันนะ เวลาตักอาหารใส่ปากตะกอนสมัยที่ไป บวชชีพราหมณ์อยู่วัดป่าโนนสะอาด เวลาเพิ่นนั่งเนี่ยจะนั่งสั่นปรากฏชัดเลย มือก็สั่นโตก็สั่น นั่งบ่เป็นปกติ และวันนี้เมื่อปีกายเนี่ยปรากฏว่าเพิ่นตกน้ำสางไปตกลงจังไดก็บ่ฮู้แต่ว่าเป็นบุญกุศลหลาย คันธรรมดาเฮานี่สิหัวฟาดลงไปหัวสักกระเทียมลงไป อาจจะตายจุ่มน้ำก็ได้แต่ปรากฏว่าหลวงปู่นี่ตกลงไปบ่เป็นหยัง บัดนี้ยายหมายลูกสาวเราก็เลยว่าโอ้ดีตัวยะคูว่าซั่น มันมีหากไม้เลยให้เพิ่นได้นั่งอยู่หั่นว่าซั่น คันธรรมดาแล้วนี่จากหม่องที่เป็น ระดับน้ำลงไปถึงพื้นดินนี่ ลิบหัวผู้นี้ว่าซั่น คันซั่นเพิ่นตายอยู่หั่น บ่มีปัญญาลอยคอได้ ยังเป็นบุญที่ว่ามีหากไม้ ละพ่อยเพิ่นได้งอยอยู่คือกบนี่นะ ก็เลยดีว่าซั่น แล้วบัดนี้ ตั้งแต่มื้อนั้นมาโรคพาร์กินสันสั่นเนี่ย หายปิดทิ่มเลย จังว่าไปสังเกตเบิ่งเมื่อวานนี่หลวงปู่บ่เป็นหยังเลย ผู้ใดเป็นโรคอันนี้ลองเสี่ยงเบิ่งได้บ่เชื่อ โรคสั่นนี่เซาเป็นปิดทิ่มเลย ไปสังเกตเบิ่งเมื่อวานเนี่ย บ่สั่นบ่หยังนี่ตามปกตินี่โอ้ยรับรองโลด สั่นมากๆเลยแต่ว่าเมื่อวานนี่ไปสังเกตเบิ่ง แล้วก็ถามยายไหม ที่อุปถากเราน่ะแม่ยายแหวนนั่งอยู่นำกัน มันเป็นจังไดบุญยะคูว่าซั่น ตั้งแต่มื้อเพิ่นตกน้ำสร้างมาโรคสั่นหายไปเลยว่าซั่น ถามอาจารย์นิพนธ์ อาจารย์นิพนธ์ก็ว่าแม่นใช่ แต่ว่าบ่ฮู้จักไผละ จื้ออาตมาก็บ่ได้จื้อไผก็บ่ได้ ผู้ใดพระองค์ใดเข้าไปก็ จื้อบ่ได้บ่ปู่ นั่งเซยเบิ่งแล้วก็นั่งเซยจื้อบ่ได้ ก็เลยมาปู่เทศพระเวทอันที่เคยเทศให้ฟังในหน้ากุมารมัทรีบ่นั่น นั่งเสยตาแบบบ่ฮู้จักกันเลย เพราะฉะนั้นดังที่อาตมาพูดนี่แหละว่า อันใดมันก็เบิดอายุ คือเฮาญาติโยมนั่งอยู่ในนี่คือกัน มันก็เดินเข้าไปมองเดียวกันล่ะ แม่นหยกแม่นหญ้าแม่นต้นไม้แม่นภูเขา แม่นอิฐแม่นปูนแม่นพื้นดิน อันใดก็เบิดอายุเสื่อมคุณภาพ จึงว่าเฮาญาติโยมมาทำบุญ อุทิศไปหา พ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนเฮาเนี่ยเกิดมาแล้วอายุ บ่ยืนบ่ยาวมากมาย ก็พยายามสั่งสมกุศล คุณงามความดี ให้มันได้ประโยชน์ นะคันบ่ซั่นเฮาก็จะเกิดมาแบบโมฆะ คือเปล่าจากประโยชน์หรือว่าใช้บ่ได้ ท่านเรียกว่าโมฆะชินโนแก่เปล่า อายุมากหลายเปล่า นะดังนั้นมื้อนี้เฮาญาติโยมก็ได้มาร่วมกันทำบุญ เพื่อ อุทิศกุศลไปถึง เช่นปรารภถึงอาจารย์อุไรวรรณบุตรศรีทัศน์ ซึ่งได้ ล่วงลับจากเข้าไป อันนี้อาจารย์อุไรวรรณก็ถือว่าเป็นครู ผู้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ มา หลายคน ที่ได้รับการฝึกการอบรม เพราะฉะนั้นอาตมาจึงอยากจะพูดเรื่อง ครูกับลูกศิษย์ ให้ญาติโยมฟัง ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องทิศทั้งหก ทิศทั้งหก คือพ่อแม่นี่เป็นทิศตะวันออก คันผู้ใดรู้จักทิศตะวันออกคนนั้นก็รู้จักเบิด ทิศเหนืออยู่ไสทิศใต้อยู่ไสทิศตะวัน ตกทิศตะวันออกทิศเบื้องล่างเบื้องบนอยู่ไสรู้จักหมด รู้จักทิศตะวันออกทิศเดียวเนี่ย คันผู้ใดบ่รู้จักทิศตะวันออกทิศเดียว ก็จะบ่รู้จักทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ ยิ่งตะวันออกเฉียงเหนือย่อยๆลงไปเลยแฮ่งบ่รู้จักเลย เหตุเพราะบ่รู้จักทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นทิศทั้งหกเนี่ย ในจำนวนนี้ก็คืออยากจะยกมาเล่า ให้ญาติโยมฟังจากทิศหนึ่ง ก็คือทิศเบื้องขวาหรือว่าทิศทักษิณ ทิศเบื้องขวาเนี่ยหมายถึงครูอาจารย์ ครูอาจารย์เนี่ย ลูกศิษย์จะต้องทำอันใดกับครูอาจารย์ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสไว้ ว่าลูกศิษย์ ควรให้ความเคารพครูอาจารย์ด้วย5สถาน หนึ่งก็คือ ลุกขึ้นรับบ่นิ่งดูดายบ่เฉยปานเป็ดเห็นแม่แล้ว ปานเป็ดเห็นแม่ตัวครูบาอาจารย์มาบ่ตื่นตัวเลย เนี่ยเพิ่นมา เวลาเห็นครูบาอาจารย์มาเนี่ยต้องลุกขึ้นรับ ข้อที่สองก็คือ เข้าไปยืนคอยรับใช้ เวลาครูบาอาจารย์มาก็เข้าไปยืนคอยรับใช้ว่าเพิ่นจะใช้หยัง ใช้งานอันใดเฮา นะข้อสองข้อสามก็คือ ด้วยการเชื่อฟัง เชื่อฟังในคำสอนของเพิ่น เพิ่นสอนแบบใดก็เชื่อฟัง ข้อสี่ก็คือ ด้วยการปรนนิบัติ ปรนนิบัติ จังว่าอาตมาเนี่ย ให้พระให้เณร ล้างมือให้เวลาฉันเข้าแล้ว อันนี้บ่แม่นถือยศถือยางเนี่ยมันเพิ่นก็เฮ็ดกันมาครูบาอาจารย์ อาตมาก็เห็นว่ามันดี ดีจังใด ได้ยินแม่ออกคนหนึ่งเว้า ไปนอนโรงพยาบาลเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ แม่ผู้ลังคนเนี่ยบ่มีลูกมีหลานเบิงพ่อผู้ลังคนก็บ่มีลูกมีหลานเบิง จักสายยังระยงระยาง เวลาเข้าห้องน้ำนี่ก็หนึ่งสายเหี่ยวสองน้ำเกลือ โอ้ยพลุงพลัง พยาบาลเอิ้นหาลูกหาเต้าก็บ่เห็น แม่ผู้ลางคนบ่ได้เช็ดบ่ได้ถูเนื้อถูตัวเลย ลูกหลานบ่ฮู้จักความสิเฮ็ดกับพ่อกับแม่ ผู้ลางคนฮ้องโอดโอยครวญคราง โอ้ยน่าสมเพชเวทนาได้ยินโยมเพิ่นเว้า แล้วก็ข้อที่ 5 สุดท้ายก็คือศึกษาศิลปวิทยา ด้วยความเคารพ มี 5 ข้อลูกศิษย์ที่จะทำกับครูบาอาจารย์ ต่อไปวันนี้ครูบาอาจารย์จะต้องทำการแบบตอบแทนน้ำจิตน้ำใจของลูกศิษย์ ที่ลูกศิษย์ได้เฮ็ดกับตนเอง ก็คือ 1 แนะนำดี 2 ก็คือให้เรียนดี ข้อ 3 ก็คือบอกศิษย์ ด้วยดี ในศิลปะวิทยาทั้งหมด คือแนะนำบอก ความรู้บ่ปิดบังอำพราง ข้อที่ 4 ก็คือยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูง ต่อไปข้อที่ 5 สุดท้ายก็คือทำความป้องกัน ในทิศทั้งหลายนี่แหละเพราะฉะนั้นหน้าที่ของอาจารย์ ที่จะทำกับลูกศิษย์ลูกศิษย์จะต้องทำกับอาจารย์มี ฝ่ายละ 5 ข้อ และลูกศิษย์ก็จะต้องแสดงความเคารพกตัญญูกับครูบาอาจารย์ ว่าเป็นลูกศิษย์เนรคุณ คืออาจารย์ คุตติละ กับลูกศิษย์ชื่อว่ามุสิละ อาจารย์คุตติละนี่เป็นผู้ชำนาญในการดีดพิณ พระเจ้าแผ่นดินก็เลยตั้งให้เพิ่นเป็น พวกดีดพิณประจำวังนะ เมื่อท่านมีชื่อเสียงขึ้นมามากแล้ว มี บุรุษคนหนึ่งอยาก ไปขอเรียนวิชาดีดพิณชื่อว่านายมุสิละเนี่ย อาจารย์มองดูลักษณะลูกศิษย์คนนี้แล้ว เป็นผู้มีลักษณะกาลกินี เพิ่นก็เลยบ่ยอมสอนให้ บัดนี้ลูกศิษย์คนนี้อยากได้ความรู้หลายก็เลยไปปฏิบัติกับพ่อแม่อาจารย์เนี่ยเข้าทางพ่อแม่ พ่อแม่เห็นว่า นายคนนี้เป็นคนดีก็เลยมาขอร้องลูกเจ้าของ มาอ้อนวอนลูกหลายครั้งต่อหลายครั้งเขา อาจารย์คุตติละเนี่ยก็เลยใจอ่อน ก็เลยยอมสอนศิลปะดีดพิณให้ มุสิละมานพเนี่ย เมื่อสอนดีดพิณให้จนจบเรียบร้อยแล้ว เมื่อหนึ่งอาจารย์ก็อยากยกย่องลูกศิษย์ให้มีชื่อเสียงใน คนทั่วไป ก็เลยเข้าไปกราบทูลพระราชาว่าข้าพเจ้ามีลูกศิษย์คนหนึ่ง ดีดพิณได้เหมือนกับข้าพเจ้าเลยนะ จึงอยากจะนำมาขอ ฝากเป็นข้ารับใช้ในวัง มาดีดพิณถวายพระองค์ พระเจ้าแผ่นดินก็เลยว่า เธอต้องการอยากให้เงินเดือนแก่ลูกศิษย์นี่เท่าใดวะสัน แล้วแต่พระองค์ครับผมวะสัน เอาเช่นนั้นก็ เขาจะให้รางวัลเงินเดือนแก่ลูกศิษย์ของท่านก็คือ สมมติว่าท่านได้เงินเดือน100ข้าพเจ้าก็จะให้ลูกศิษย์นี่50 บาท ตกลงบ่ท่าน ว่าแล้วอาจารย์ก็เลยกลับคืนเมื่อหาเมื่อบ้านไปถามลูกศิษย์ ว่าพระราชาว่าจะให้เงินเดือนแบบนี้ ปรากฏว่าลูกศิษย์นั่นก็เป็นคนเนรคุณคือว่าน่ะบ่ได้อาจารย์ว่าซั่นผมก็ฮู้เบิดคือกัน อาจารย์ดีดพิณแบบใดผมก็ดีดเป็นคือกัน สิให้ผมได้ครึ่งนึงเนี่ยผมบ่เอา คันซั่นผมบ่ไปทำงานว่าซั่น อาจารย์นี่ก็เลยเข้าไปทูลพระราชาว่า ลูกศิษย์บ่ยอมทำงาน คันบ่ได้เงินเดือนเท่ากันกับอาจารย์ จากนั้นพระราชาก็เลยว่าเอาอย่างซี่ เธอทั้งสองเนี่ยจงมาดีดพิณอยู่หน้าพระลานหลวงเนี่ย ให้เฮาฟัง ว่าเธอทั้งสองจะมีฝีมือในการดีดพิณดีปานใด ว่าแล้วก็นัดมือกันแล้วก็บอกคนทั้งหลายทั้งปวงมาฟังเสียง ลูกศิษย์กับอาจารย์ดีดพิณแข่งกัน ฝ่ายอาจารย์กับโอ้จังใดเท่าแล้วสิมีแห้งดีดพิณสู่ลูกศิษย์ว่า อีก7 มื้อ อาจารย์ก็เกิดความท้อแท้กับ คิดมาแล้วครั้งใดก็อยากหนีไปตาย เข้าป่าว่าสิไปผูกคอตายคิดถึงพ่อแม่แล้วก็กลับขึ้นมา3 มื้อ 4 มื้อเข้า บัดนี้ร้อนถึงพระอินทร์บนสวรรค์เด้ พระอินทร์มองลงมาก็เห็นอาจารย์คุตติละมีความกตัญญูกตเวทีดี ก็เลยอยากมาคุ้มครองรักษา ก็เลยมาแนะนำอุบายให้อาจารย์ว่าคือให้อาจารย์นี่เอาพิณธรรมดาเขานี่ไปดีดพอดีดไปดีดไปก็เด็ดสายพิณให้มันขาดสายหนึ่งแล้วก็ดีดไป ดีดไปก็เด็ดสายพิณอีกขาดอีกเด็ดสายพิณขาดอีกเด็ดสายพิณขาดอีก จนสายพิณ6 7 สายนี่ขาดเบิด จากนั้นอาจารย์ก็ดีดไปเลยเสียงพิณสิปรากฏเองว่าซั่น อาจารย์ได้รับการยืนยันจากพระอินทร์เช่นนั้นแล้วก็ ฮอดมือแข่งขันมา ก็ปรากฏว่าไปแข่งกันอยู่หน้าพระลานหลวง พอดีดไปจังหวะใดทำนองใดก็ดีดได้คือกันเบิดอาจารย์กับลูกศิษย์คือกันเบิดลูกศิษย์ได้รับการถ่ายทอดมาจากอาจารย์ จากนั้นอาจารย์ก็เลยนึกถึงพระอินทร์ให้อุบาย ก็เลยเด็ดสายพิณขาดสายหนึ่ง ก็ดีดไปปกติแหละเสียงพิณก็ดังปกติ จากนั้นก็ดีดสายพิณเด็ดสายพิณขาดอีกสายหนึ่ง ก็ดีดไปกับปกติเด็ดไปเด็ดไปเด็ดไปสายพิณขาดเบิด เมื่อสายพิณขาดเบิดก็ดีดไปก็ดังคือเก่าไพเราะคือเก่า ลูกศิษย์เห็นเช่นนั้น ก็เลยคิดอยากจะทำเหมือนกับอาจารย์นะ ดีดไปก็เด็ดสายพิณขาดไปปุ๊บ เสียงพิณมันก็เงียบไปหนึ่งสาย เด็ดไปเด็ดไปเด็ดไปสายพิณขาดเบิดนั่งโจโลอยู่ สายพิณบ่ดังลูกศิษย์ บ่มีเสียงดังจากพิณของลูกศิษย์ เอาไปมาก็ลูกศิษย์ก็เลยแพ้อาจารย์ คนทั้งหลายก็เลยเห็นแล้วสมน้ำหน้า ว่าลูกศิษย์เป็นคนอกตัญญู พากันจับไม้ค้อนก้อนดินดึก ประชาทัณฑ์แหละคันเฮาเว้า ในที่สุดลูกศิษย์ก็เลยถึงแก่ความตาย เนี่ยเพราะว่าลูกศิษย์อกตัญญู บ่รู้จักบุญคุณของครูบาอาจารย์ นี่แหละฉะนั้นญาติโยมเฮาก็ผู้ใดได้เรียนศึกษาความรู้ จากครูจากอาจารย์ จังใดเฮาก็ให้ความเคารพนับถือ ตามสมควรที่จะเป็นไปได้ จึงจะเรียกว่าเป็นคนกตัญญูกตเวที บ่เนรคุณ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ญาติโยมเราท่านทั้งหลายก็ได้มาทำบุญ เพื่อ แสดงความรักกตัญญูกตเวที ซึ่งภาษิตที่อาตมายกว่านิมิตตัง สาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นนิมิต หรือว่าเครื่องหมายของคนดี คนดีเนี่ยบ่มีอันอื่นเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมาย มีแต่ความกตัญญูล่ะ รู้จักบุญคุณของท่านและทำการตอบแทน ดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพ ก็ขออนุโมทนา กับลูกหลานเจ้าภาพทุกท่านทุกคน ที่ได้มาทำบุญอุทิศกุศล ไปถึงผู้ที่เฮารักเคารพนับถือก็คือคุณยายคำพันธ์ พ่อตาโสพลอาจารย์อุไรวรรณบุตรศรีทัศน์ คุณพ่อประเสริฐพึ่งวาลีคุณยายเพียรวงศ์พุทธา แม่ยายจันเพ็ญพ่อตาเลียนพ่อวิทยาปูวัง พ่อตาม่วนพ่อตาพัดแม่ยายข้องพ่อตาบนวงศ์พุทธา แล้วก็พ่อตาบุญกว้างตาทองตลอดถึงญาติมิตรทั้งหลายบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ถ้าท่านทราบโดยญาณวิถีอันใดก็ดีจงมาอนุโมทนาในบุญกุศลที่ลูกหลานทั้งหลายได้ทำในวันนี้ถ้าตกทุกข์อยู่ในภพภูมิใดก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและผลแห่งกตัญญูกตเวทีนี้จงมาสะท้อนย้อนตอบสนองลูกหลานญาติมิตรทั้งหลาย ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้